อืม
มาโค ร้องมาโคอีกแล้ว <laughs> มาโค มาโคไหม
สนุกกว่ามาโคไหม
มันก็เยอะ <laughs> เดี๋ยวดิ
แค่นี้เนาะ
เอาให้จบเกมอ่ะอีก4 นาที
มีอยู่7 นาที
อีเวน โจ
อ่ะ เมาส์ก็อย่างเงี้ย เมาส์ก็แบบเนี้ย คีย์บอร์ดก็แบบเนี้ย โอเค
พอแล้ว